สวัสดีครับผมนี่นะฮะ เป็นคลังคลับของปีลึกนะครับผม ของพี่เจของเรานี่เองนะครับ แล้วก็นี้นะครับ ประมาณกี่เดือนแล้วพี่เจเราไม่ได้เจอกับไอ้เจ้า ด็อกเตอร์คันนี้
เออน่าจะ โอ้นี่หลายเดือนแล้วนะ
คันนี้มีตั้งแต่ปีใหม่เอ้ยใช่ไหม
อืมสี่สามเดือนแล้วมั้ง
อันนี้ก็กลับมาดูลูกชายของเรานะครับแต่ก็ ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับเพราะพี่เจดูแลดี และนี่ก็คือผลงานชิ้นโบดำของพี่เจนะครับ เป็นถังสี่สิบเอ็ดลิตร สนใจจับจองได้นะครับในราคา ถนนมิตรภาพ และตอนนี้รถมาเลเซียคันนี้ยังไม่กลับบ้านเลยนะครับยังอยู่เมืองไทยอยู่เลยคันนี้ อยู่ประมาณอยู่กี่ปีเนี่ยคันนี้ นานนะ ที่สุด และนี่ก็คือ โปสเตอร์ปีใหม่ของเรานะครับ สองพัน ยี่สิบสาม ล่าสุดประเทศมาเลเซีย นี่นะดูการ mark วาล์ว ฝาสูบ แล้วก็แปดนิวตัน ศูนย์จุดสาม ไอเสีย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็คือ ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็นการ เช็ค แล้วก็นี่คือค่ากล่องไฟนะครับ ศูนย์จุดสองแปด แล้วก็ บิดสุด สี่จุดหกสอง เราดูออกนะครับ เพราะเราชอบปีลึก ถ้าคนอื่นมาดูนี่คงงงกันนะ
ใช่แพง
และก็นี้นะครับภูมิเสนอ อุปกรณ์ซ่อม ของพี่เจนะครับ นี่ฮะคันนี้เป็นรถของคนมาเลเซีย แต่เป็นเจ้าของเป็นคนไทย
เป็นเฮีย
ไม่ค่อยเจอเลยหายไปนาน หลังกลับมาจากประเทศมาเลเซียก็ เช่นเดิมนะครับ maintenance กันชุดใหญ่สำหรับ เจ้ามะนาวหวาน ทุกคันจะมีชื่อนะ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันตอนนี้มีอาการสะดุดนิดหน่อย ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง vacuum ของ พี เจ Motorrad โอเค เดี๋ยวขออนุญาต maintenance ไปก่อน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้งานมาเกือบจะ ห้าเดือน ก็มีโอกาสเจ๊งกันบ้าง เรียบร้อยนะครับสำหรับด็อกเตอร์เราก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ล้าง ซ็อกเก็ต หัวฉีด เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะสตาร์ทเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ จับมันมา กี่เดือนนะเจ
สามสามเดือนกว่าเกือบ
สามเดือนกว่านะฮะ
เกือบสี่เดือน
ปีลึกทำงานใส่น้ำมันแล้วก็ แบตเตอรี่ ปลั๊กที่ทำงานนะฮะ เราต้องทำเหมือนกับเอามือไปจับท่อก่อนไหมว่ารถเรายัง ไม่เคยได้สตาร์ท
ท่อเย็นเหรอ
ท่อเย็นท่อเย็น ยังไม่สตาร์ทเลยนะคันนี้
ฝาสูบเย็น ฝาสูบเย็น
ลองดูนะครับสามเดือนสี่เดือน แจ๋วเหมือนเดิม โอเค แค่นี้เราก็พร้อมกลับหาดใหญ่ใช่ไหมพี่
สุดจัดน้ำมันเต็มถังเลย
โอ้น้ำมันมาเลยด้วย
ดูไงเก้าสิบ
ยอด
แจกลูกน้องใช้ไปสิบกว่าลิตร
Girl's alright. Oh, she's alright.